ผู้ใหญ่บ้านครับ ผมอยากรู้ว่า เป็นหยัง คืออยากเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
ในช่วง แรกๆนะครับในการ เข้ามาเล่นไม่ใช่บ่แม่นเข้ามาเล่นหมายถึงว่าเข้ามารู้จัก การทำงานเพื่อชุมชน บ่ว่าจะเป็นการเสียสละหรือว่าการช่วยเหลือผู้นั้นผู้นี้ ซึ่งตัวผมเองโดย นี่อยู่แล้วผมก็มักสิไปเฮ็ดช่วยผู้นั้นผู้นี้นะครับ ไปช่วยงานเรือนนั้นเรือนนี้ไปช่วยพี่ช่วยน้องหรือแม้แต่คนที่บ่รู้จักเพิ่นมีความเดือดร้อนก็ไปช่วยเพิ่นนะครับ เป็นหยังจั่งมาอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านในช่วง หลังจาก แรกๆนี่เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็มาเป็นผู้ช่วย นะครับเป็นผู้ช่วยอยู่2สมัยนะครับ ก็เลยมีความตั้งใจอยากจะเสริมศักยภาพของชุมชน ขึ้น ให้มันเข้มแข็งขึ้น แล้วก็ต่อยอดจากผู้ที่เพิ่น เคยพาเฮ็ดก็หมายถึงผู้ใหญ่บ้านคนก่อนนะครับก็เลยมีความตั้งใจที่อยากจะต่อยอดตัวนั้นตามที่เพิ่นได้เฮ็ดไว้ว่า ในแนวความคิดของเจ้าของคือตอนเป็นผู้ช่วยอาจจะบ่เต็มที่ กับการต่อยอดในงานแต่เมื่อเจ้าของ หาเที่ยมีโอกาสได้เป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งก็ได้เป็นนะครับก็อยากที่ใส่ความคิดของเจ้าของเพิ่มเติมตัวนั้นขึ้นโดยยกเอาความร่วมมือของชุมชนมาซอยของลูกบ้านมาซอย เพิ่มคำแนะนำจากลูกบ้าน ก็เอาความคิดของตัวเองซึ่ง พยายามพัฒนาอยู่ตลอดบ่ว่าแต่สิเป็นด้าน การ เฮ็ดงานต่างๆนะครับการเฮ็ดงานร่วมกับ ชุมชนการเฮ็ดงานร่วมกับทาง เจ้าหน้าที่อำเภอเจ้าหน้าที่เทศบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาประสานงาน ซึ่งก็ตามที่มีประสบการณ์ในเป็นการเป็นผู้ซอยมากก็เลยเอาตัวนั้นมาใส่นำในการประสานงานบ่ว่าแต่สิเป็นการพัฒนา นะครับในรูปแบบต่างๆแล้วก็ เสริมงานต่อยอดจากที่เคยเป็นผู้ซอยเพิ่นมานะครับบ่ว่าแต่งานในชุมชนหรือว่างานอื่นๆครับ
ครับ ผู้ช่วยบอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิก
ครับผม
สภาของเทศบาลเนาะ
ครับ
ประสบการณ์ที่บอกเนี่ยครับเกิดช่วงปีใดกับปีใดแล้วก็มีหยังแหน่เกิดขึ้นระหว่างที่เราเป็นตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพอสิเว้าให้ฟังได้บ่ครับ
ตอนเป็นสมาชิกนั้น ผม น่าจะอยู่ประมาณปี 53หรือ54เนี่ยผมจำบ่ผิด นะครับก่อนที่มาเปลี่ยนแปลงเป็น ที่แรกเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลก่อนจะมาเปลี่ยนแปลงเป็น เทศบาล นะครับตอนนั้นก็เป็นคือเป็นอบต.เนี่ยเป็น ในสมัยแรกในความที่เจ้าของยัง อาจจะทำงานยังบ่ทันได้คล่อง นี่เว้าซื่อคือมือใหม่อยู่ ก็เลยบ่ได้เต็มที่กับงานตอนนี้พอมาเปลี่ยนเป็นเทศบาล การ เลือกตั้งหรือว่าการ คนที่ลงสมัครนี่บ่กว้างพอนะครับก็เลยบ่ได้มีโอกาสมาเฮ็ดในช่วงตอนนั้นนะครับก็เลยมามีโอกาสได้มาเป็น ผู้ช่วย นะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของพ่อประมวล นะครับพ่อประมวลมาหินกองในช่วง น่าจะปี6 6 6 8ปี6ไอ้5 58ครับประมาณนี้ครับ ก็มา ต่อช่วงหาพอท่องปานนะครับนี่ปี5 59ครับ60กลับมาครับก็เลย กะผู้นำเหมือนพาเฮ็ดนะครับผู้ใหญ่บ้านพาเฮ็ดว่าตอนนั้นก็เจ้าของก็จำเอานะครับจำเอาในระบบ ในการทำงานจำเอา ว่าเพิ่นเฮ็ดงานแบบใดรูปแบบใดแล้วก็การประสานงานกับหน่วยงานอำเภอ แนวทางแบบใดนะครับเฮ็ดโครงการแบบใดจังซี่นะครับเพราะว่า งานต่างๆนะครับ ตอนเป็นผู้ช่วยนี่ ก็คิดอยู่ครับว่าโอ้งานขึ้นหนักแท้นะครับอันใดอันใดก็ลงมานี่แต่ว่าในเมื่อเฮาเฮ็ดไปแบบ เฮาบ่ต้อง อันนี้หนักจากของเกินไปก็คือเฮ็ดไปตามที่เฮาเฮ็ดได้นำนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับในเรื่องต่างๆนะครับ ซุมื้อนี้นะครับปัจจุบันนี้การเฮ็ดงานของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับคันว่าหนักก็หนักแต่ว่าคันว่าบ่หนักก็บ่หนักเพราะหยังที่เพราะว่าซุมื้อนี้เฮ็ดงานนี่มันผ่านโซเชียล มากมายแล้วก็ การส่งงานการหยังจั่งซี้บางเทื่อแต่สมัยแต่กี้นี่ต้องแล่นไปส่งอำเภอเป็นเอกสารสมัยซุมื้อก็ส่งทางโทรศัพท์อะไรทาง เฟซทาง LINE ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นตอนเป็นผู้ช่วยนี่ก็ยังบ่ทันได้รู้จักกับสิ่งเหล่านี้แต่ว่าเมื่อเจ้าของบ่อยู่ซื่อคือเรียนรู้อยู่เรื่อยก็สามารถเฮ็ดได้ ตามทันการพัฒนาครับครับผม